10 นาทีครับ
ใครอะพี่
เบอร์ต่างประเทศโทรมาอย่างนี้ทุกวันเลยที่หมั่นไส้จังแล้ว ประสาท
โอ้โหพิธีกรเรากินเยอะนะครับ
เครียดเครียดมาก โพสไปดูได้ไม่รู้เบอร์ใครโรคจิตมากเลยโทรกลับไปด้วยนะเบอร์นะ
เบอร์ต่างประเทศเหรอ
โทรมาทุกวันเลยรู้ไหม
ตรงนี้ก็ปากยังกินไม่หยุดเลยครับปาก
แบบไร้สาระอ่ะ
ด่าไปนี่กูก็ด่าเหมือนกัน
อร่อย
พี่ก็ด่าพี่ก็แบบว่าบางทีแบบ
ไม่พูดก็กินไม่กินก็พูด
แต่มันไม่พูดใช่ไหม
มันแบบ
ตอนนี้มีคนรักข้าวผัด
แล้วแบบ ไม่รู้ว่าแบบพูดแล้วแบบคุยไม่รู้เรื่อง
ใครครับใครใคร
แล้วพูดอะไรอ่ะ
คนแถวๆ
ฝรั่งเหรอ
เลยแต่ไม่ฮัลโหลฮัลโหล
นี้แหละ
อืม
สุภาพบุรุษไม่มี
ไม่เข้าใจว่าทำไมต้องโทรมาเบอร์นี้
อืม
เขาตักมาแล้วรักของเขา
เออ
ข้าวผัดก็หาย
เออ
น้ำมันผัดก็หาย
บล็อกจนเหนื่อยแล้วเบอร์
เนาะ
เนาะ
บอกเลยมันยาวๆกว่านี้
บล็อกได้ไหมอะ บล็อกได้ไหมอ่ะพี่
พี่บล็อกไงพี่บล็อกจนเหนื่อยแล้ว
จริงเหรอ
แล้วทุกครั้งเบอร์ต่างประเทศโทรมามันจะไม่เบอร์เดิม ไม่รู้จะบล็อกยังไงแล้วอะ
ไอ้จิโม่อะไรอ่ะ PS ด้วยแสดงว่าใช้ไว้หลายก้อน